You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
หุ้นinitiation ของเรานะครับตัว TQM นะฮะเดี๋ยวเชิญพีคเลยครับ
ครับก็สวัสดีครับนักลงทุนครับแล้วก็สวัสดีครับพี่บิ๊กครับ ก็วันนี้ทางหลักทรัพย์กสิกรนะครับเราก็มีการ initiate นะครับหุ้น TQM Alpha จำกัดมหาชนนะครับหรือตัว TQM เนี่ย เราก็ initiate นะครับด้วยคำแนะนำซื้อนะครับที่ราคาเป้าหมายปลายปี 2024 ที่ 36.9 บาท เราอิงวิธี DCF นะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มที่ background คร่าวๆเลยนะครับเร็วๆคือตัว TQM เนี่ยเป็น บริษัทที่ทำธุรกิจนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับโดยรายได้หลักของ TQM เนี่ยก็จะเป็น ขึ้นอยู่กับตัว transaction ของการทำประกันนะครับที่ผ่าน TQM โดย TQM เนี่ยจะไม่ได้รับความเสี่ยงนะครับในแง่ของการเคลมนะครับแล้วก็ในแง่ของกรมธรรม์ ก็ transaction หลักๆนะครับของ TQM เนี่ยก็จะเป็นประกันวินาศภัยเป็นหลักนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เป็นประกันรถยนต์นะครับประมาณ 95% ของรายได้เนี่ยก็เป็นมาจากฝั่งนี้ ส่วนอีก 5% เนี่ยก็จะเป็นประกันชีวิตนะครับ ลงมาที่ธีมหลักของ paper เราที่เป็น initiation วันนี้นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์นะครับ earning ปี 2024 นะครับก็จะเป็นการทำระดับ all time high ใหม่นะครับ ตามการเพิ่มขึ้นนะครับของเบี้ยตลาดประกันวินาศภัยโดยรวมนะครับแล้วก็การคุม cost ที่ดีขึ้นของ TQM นะครับแล้วก็มีการกิน market share ต่อเนื่องนะครับ จากจุดเด่นของ TQM เนี่ยที่เขามีการให้บริการที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่อนประกัน 0% นะครับการให้ service 24 ชั่วโมงนะครับการมีการไป co กับตัวศูนย์รถยนต์นะครับแล้วก็อู่ต่างๆนะครับกว่า 400 แห่ง แล้วก็มีการมีประกันเจ้าหลายๆเจ้าให้เทียบในเว็บของเขานะครับมากกว่า 50 แห่งนะครับซึ่งที่เรา observe มาเนี่ย 50 แห่งนี้ก็ถือว่าเป็น ตัวเลขที่เยอะสุดในตลาดนายหน้าประกันภัยแล้วที่เขามีให้เทียบกัน ส่วนในเรื่องที่2เนี่ยในฝั่งภาพตลาดใหญ่เลยนะครับเราเชื่อว่าตัวเบี้ยประกันวินาศภัยนะครับในอดีตเนี่ยเขามี CAGR growth นะครับอยู่ที่ประมาณ 5% แล้วก็สมาคมประกันวินาศภัยนะครับก็มีการ forecast การเติบโตของเบี้ยประกันปี 2024 เนี่ยที่ประมาณ 5-6% นะครับในปี 2024 โดยฝั่งช่องทางการขายนะครับเราก็เห็นนะครับการเริ่ม shift ตัวนะครับจากยอดขายผ่านแบงก์หรือเอเจนซี่เนี่ยมาเป็นฝั่งนายหน้ามากขึ้นนะครับโดยสัดส่วนของนายหน้าเนี่ยที่ TQM ทำอยู่เนี่ย มันก็เพิ่มจาก 65% ของช่องทางการขายทั้งหมดในปี 2017 นะครับ ก็ขึ้นมาเป็น 80% ในช่วง 9 เดือนแรกปี 2023 อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่ขึ้นมาเยอะนะครับ ส่วนในแง่ธุรกิจใหม่นะครับก็นอกเหนือจากธุรกิจเดิมของ TQM เนี่ยเขาก็มีการไปลงทุนตัวธุรกิจใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับผมว่าตัวที่เด่นหลักที่สุดของเขาแล้วก็น่าจะเป็น New S Curve ของเขาก็คือตัว Easy Lending นะครับ โดย Easy Lending เนี่ยก็ทำธุรกิจให้กู้นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเขาก็ทำ personal loan นะครับก็ให้ ลูกค้าประกันของ TQM เนี่ยกู้นะครับแล้วก็ผ่อนจ่ายเบี้ยประกันนะครับ ให้เป็น 0% 3 เดือน 4 เดือนว่าไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ย Easy Lending ก็มีการขยายธุรกิจนะครับไปทำตัวสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับก็ตอนนี้เนี่ยพอร์ตเขายังค่อนข้างเริ่มต้นใหม่ๆอยู่เพิ่งเริ่มมาช่วงไตรมาส 3นะครับพอร์ตเขาแค่12ล้าน แต่ว่าบริษัทเนี่ยก็ตั้งเป้าที่ค่อนข้าง aggressive มากๆเลยนะครับคือเป้าปี 2024 เนี่ยเขาตั้งเป้าจะโต 2,000 ล้าน แล้วก็ปี 2026 เนี่ย ที่เขา PR มาเนี่ยเขาจะโต 10,000 ล้าน แต่นี้ผมว่าก็ถือว่าเป็นเป้าที่ค่อนข้าง aggressive พอสมควรก็ต้องรอดูว่าเขาจะโตตามนั้นได้หรือเปล่า แต่ด้วยตัวเลขของเขา 2,000 ล้านเนี่ยที่มาเขาก็มีการเล่าให้ฟังนะครับก็คือลูกค้ารถยนต์ของเขาเนี่ยมีอยู่ 1 ล้านคันที่เป็นลูกค้าที่ซื้อประกันรถยนต์กับเขา ถ้าเขากินเปอร์เซ็นต์ได้สัก 1% นะครับหรือสักประมาณ 10,000 คันเนี่ยก็ถ้าเกิดคิดเบี้ยเฉลี่ยเนี่ย 200,000 บาทต่อคัน คิดสินเชื่อเฉลี่ยนะครับ 200,000 บาทต่อคันเนี่ย 10,000 คัน 200,000 บาทนี่ก็ได้ 2,000 ล้านพอดีนี่ก็เป็นเป้าของเขาในปี 2024 ที่จะกิน ลูกค้าของเขาสัก 1% ก็พอในการเอามาทำตัวสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ โดยในประมาณการของเรานะครับเราก็ยังไม่ได้ใส่ตัว Easy Lending เข้าไปนะครับเพราะเราก็เห็นว่าตัวพอร์ตปัจจุบันเนี่ยมันยังเล็กอยู่เมื่อเทียบกับเป้าของเขาแต่เราก็มีการทำตุ๊กตาขึ้นมานะครับว่าถ้าเกิดเขาทำได้ตามเป้าเนี่ยก็จะเป็น upside ต่อราคาเป้าหมายอีกประมาณ 4.9 บาทนะครับหรือประมาณ 13% ต่อหุ้น ลงมาดูในแง่ forecast หลักของเรานะครับเราก็คาดการณ์กำไรปี 2024 25 แล้วก็ 26 เนี่ยจะโต 15% 8% แล้วก็ 8% ตามลำดับนะครับโดยมี CAGR growth ที่ประมาณสัก 10% ต่อปี ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้รวมตัวธุรกิจใหม่นะครับถ้าธุรกิจใหม่เขาทำได้ achievable จริงๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัว growth เนี่ยมันโตไปได้มากกว่านั้น หลักๆเลยที่ forecast ของเราเนี่ยก็จะ forecast รายได้นะครับก็เติบโตตามเบี้ยประกันในตลาดนะครับที่โตประมาณ 5-6% ต่อปี แล้วก็ TQM เนี่ยเขาก็มี track record ที่ดีนะครับในการกิน market share เข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ forecast ว่า TQM เนี่ยจะเพิ่ม market share ของเขาเข้าไปต่อในอนาคตนะครับแต่เราก็ถือว่า forecast ค่อนข้าง conservative นะครับก็ไม่ได้อยาก aggressive ในแง่การกิน market share มากนักนะครับเพราะเราก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ประเมินค่อนข้างยาก ในแง่ valuation เนี่ยเราใช้วิธี DCF นะครับเพราะว่าเห็นว่าธุรกิจของ TQM เนี่ยส่วนมากก็เป็น cash เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเบี้ยรับนะครับที่ได้มาจากการทำ transaction ประกันภัยนะครับแล้วก็ตัว cost ที่เป็นการจ่ายพนักงานก็เป็นเงินซะส่วนใหญ่ เราก็เลยคิดว่าวิธี DCF เนี่ยมันน่าจะเป็นวิธีที่ในการ วัด fair value ของ TQM นะครับ เราได้ราคาเป้าหมายนะครับที่ 36.9 บาทนะครับก็คิดเป็น upside ประมาณสัก 30% ต่อราคาตลาดนะครับเราใช้ WACC เนี่ยที่ 9% แล้วก็ long term growth rate ที่ 2% นะครับ ซึ่งถ้าเกิดลอง imply เป็น PE ดูเนี่ยก็ราคาเป้าหมายเราจะเป็น PE forward PE เนี่ยประมาณ 22 เท่านะครับหรือประมาณลบ 0.5 SD ของค่าเฉลี่ย ก็สรุปนะครับเรามีการ initiate หุ้น TQM นะครับราคาเป้าหมายเนี่ย 36.9 บาทนะครับเป็นคำแนะนำซื้อนะครับ ธีมหลักแล้วก็ catalyst ที่น่าจะทำให้ตัวราคาหุ้นเนี่ยมันโตขึ้นไปชนราคาเป้าหมายของเราได้ก็คือตัวกำไรเนี่ย ก็จะทำตัวออกมาเป็น all time high ต่อเนื่องนะครับในปี 2024 25 แล้วก็ 26 นะครับตามสภาพตลาดนะครับอันนี้เป็นแค่ตัว organic growth แล้วมันก็จะมี upside นะครับจาก non organic ก็คือตัว easy lending นะครับถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ย มันก็ถือว่าจะเป็นตัว story ที่ทำให้ตัวประกันที่ทำให้ตัวรายได้และกำไรเนี่ยมันโตมากกว่าที่เราคาดได้ครับ ก็ของ TQM นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับ
พี่ครับพี่มีคำถามสั้นๆนะพอดีอาจจะมีเวลาเหลือนิดหน่อยคำถามแรกอยากถามว่า
ครับ
ประกันที่ แนวโน้มของตัวรถไฟฟ้าเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าในเชิงของค่าเบี้ยนะครับหรือว่า upside ต่อตัว TQM เนี่ยพี่มองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ผมมองว่าประกัน EV นะครับด้วยยอดขายรถยนต์ EV ที่มันเพิ่มขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็เห็น penetration rate ของ ยอดจดทะเบียนรถใหม่เนี่ย EV จากเคยอยู่แค่ 2-3% เนี่ยตอนนี้มันขึ้นมาประมาณสัก 15% ผมว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อ TQM ในแง่ของ volume มากกว่านะครับเพราะผมก็เชื่อนะครับว่าคนที่มีซื้อรถ EV เนี่ยมันจะต้องมีรถอีกคันหนึ่งในการที่ต้องเป็นรถสันดาปในการเผื่อเดินทางไปต่างจังหวัดหรือบางคนก็อาจจะมี EV คันเดียวแต่ผมว่าหลายๆเจ้าก็อาจจะมีรถ2คัน ซึ่งพอคนมีรถเพิ่มขึ้นจากเคยมี1คันเนี่ยเป็นรถ2คันเนี่ยมันก็เป็นส่งผลให้ volume การซื้อประกันเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นประโยชน์กับ TQM แต่ในแง่ของเบี้ยเนี่ยเราก็ลอง observe มาดูนะครับก็สังเกตว่าเบี้ยประกันรถยนต์ EV เนี่ยราคาก็ไม่ได้แตกต่างกับเบี้ยตัวประกันรถตัวสันดาปมากนักนะครับถ้าเกิดเทียบดูเบี้ยต่อทุนประกันนะครับ อันนี้ก็คิดว่าในเรื่องเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผลมากนักแต่ผมว่าเรื่องหลักๆเลยนี่ก็จะเป็น volume มากกว่าครับ
คำถามที่สองอยากคือสนใจ Easy Lending นะเพราะว่าคิดว่าเป็นน่าจะเป็น New S Curve ใหม่ของบริษัทนะฮะอยากรู้ว่าตอนนี้
ครับ
ตัวของ Capital หรือทุนที่เขาจะเอาไปรองรับในการเติบโตเนี่ยถ้าเกิดเบ่งได้เต็มที่เนี่ยพี่คิดว่าเขาสามารถรองรับ พอร์ตหรือว่า loan port ได้สักเท่าไหร่
ครับก็ปัจจุบันนะครับ TQM ก็ถือเป็นบริษัทที่เป็น debt free นะครับก็คือแทบจะไม่มีหนี้เลย Net DE ก็อยู่ประมาณติดลบนิดๆปริมๆซึ่งอันนี้ผมว่าก็เป็น room ในการกู้นะครับที่ทำให้ตัว TQM เนี่ยสามารถกู้ไปได้และอีกอย่างหนึ่งคือ payout ratio ของ TQM ตอนนี้เนี่ยบริษัทก็ถือว่าเป็นบริษัทที่อยู่ใน เฟสการจ่ายปันผลนะครับ payout ratio dividend payout ratio เนี่ย 90% ก็คือเขาได้เงินมาเท่าไหร่สามารถก็จ่ายมาเป็นปันผลหมด ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเขาอยากจะเติบโตและเขาเห็น ศักยภาพของ Easy Lending จริงๆเนี่ยเขาสามารถ นำเงินส่วนที่จะจ่ายปันผลเนี่ยอาจจะจ่ายปันผลน้อยลงอาจจะจาก 90 อาจจะเหลือ 60 แล้วก็อีกบางส่วนเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก300บาท300-400 ล้านบาทต่อปีเนี่ยมาจ่าย เป็นทุนในการทำ Easy Lending ได้แล้วก็รวมในการให้กู้เนี่ยผมว่ามันเหลือค่อนข้างเยอะมากเลยเพราะว่าบริษัทก็เป็น debt free ครับผมก็ debt equity ของเขาน่าจะสักประมาณ 3,000 นะครับถ้าเกิดเขากู้ได้สัก1เท่าก็ประมาณสัก 2-3,000 ล้านได้เหมือนกันครับ
โอเค ได้ครับวันนี้ขอบคุณพีคมากครับ